รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะกับรายการรักบ้านเกิดครับเวลาดีๆแบบนี้มาเจอกับหนุ่มหน้ามนคนเดิมอีกแล้วนะสำหรับในสัปดาห์นี้เราก็อยู่ที่นี่เลยฮะที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับก็ยังอยู่กับพี่สันโดษหรือว่าไอ้สันโดษของเรายังมีวิถีชีวิตที่น่าสนใจของไอ้สันโดษให้เราได้ศึกษากันอีกเพียบเลยครับแล้วก็รวมไปถึงกิจกรรมที่น่าสนใจของที่นี่จะ เป็นที่ไหน ไปเที่ยวกันยังไงยากง่ายขนาดไหนตามทอมไปเลยดีกว่าเตรียมเป้ไว้แล้วลุยกันเลยฮะ
สนับสนุนโดยเสน่ห์ไทยแท้แม่พลอย ยูโรคัสตาร์ดเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
เขาจะมาใช้อันน้ำยา
ครับผม
ใช้สารเคมีล้างจาน
เอาแล้วใช้อะไรอะจ๊ะ
ใช้ขี้เถ้าในการนี้เนี่ย
ตรงนี้เลยเหรอฮะ
อันนี้เลยนี่เราไม่ได้ปลูกว่าอ๋อนี่สวนผักกาดนะอันนี้ผสมผสานนี่อยู่ด้วยกันได้เลย
เออเนาะ
ครับ
แปลกดีนะ
แล้วแมลงจะไม่รบกวนเพราะว่ามันอยู่ใต้นี่แมลงไม่เห็น
หลอกมัน
ตามันมีข้างเดียว
<laughs> เราแต่งตัวเรียบร้อยแล้วยังไงพวกของเขิงอะไรเดี๋ยวเราคงจะเก็บกันทีหลังอีกทีก็แล้วกัน
อ๋อเดี๋ยวนอนด้วยกันนี่อยู่ด้วยกันกินด้วยกันอยู่เนาะ
นอนด้วยกันเหรอไอ้
เออแน่นอน
แล้วไอ้จะทำอะไรผมหรือเปล่าเนี่ย
แน่นอนจ้ะ
<laughs>
อันนี้ที่แปลงขนม
อันนี้อะไรนะฮะ
ที่ทำขนมฝรั่ง
อ๋อเตาอบอะไรเงี้ยเหรอ
เตาอบเนี่ยที่เปิดตะเกียนญี่ปุ่นเพื่อกำลังแปลงเพื่อจะแปลงเค้กเนี่ยกะเดี๋ยวเพื่อก็จะแปลงเค้กให้เขากินเนี่ย
นี่ยังไม่ไปไหนก็เจอของแปลกอีกแล้วฮะ มาดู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  นี่คือเป็น เตาอบ
เตาอบขนมปัง
เตาอบขนมปังแบบ
แบบธรรมชาติแท้ๆอืม
ธรรมชาติเลย ไอ้นี่ผมอย่าบอกนะอ้ายว่าใช้ขี้ควายเหมือนกัน
อันนี้เป็นขี้ดินครับผสมแกบ
ออกเป็นขี้ดินผสมแกบ
อ่า
นะฮะแล้วก็ตรงข้างล่างนี่ก็คือ
เนี่ยกะใส่ไฟเข้าไปในนี้
จ้ะ
อ่าไฟเสร็จแล้วพอมันมีความร้อนแล้วเขาก็
อืม
เอาฝาเนี่ยเขาปิดเอาเอาเอาอาหารเข้าใส่
อืม เอาถาดเอาเค้กอะไรใส่เข้าไป
อ่าก็เดี๋ยวที่ได้เห็น
อืมอืมอืม
เขาทำแล้วก็อันนี้ก็ฝาปิด
เอาฝาปิดเลย
อ่า
โอ้ อ้ายครับ นี่มาพาผมมาไหนแล้วเนี่ยอ้ายจ๋า
อ๋อนี่ตำข้าวนะกะที่ตำข้าวกินนะกะ
อ๋อเอ้า
เพราะเรามาอยู่ที่นี่เขาต้องตำข้าวกิน
ไม่ได้ซื้อ
มานี่ต้องหัดตำข้าวด้วยนะ
<laughs> ได้ได้
อ่า
แหมเรียกว่ามานี่เดินมานิดเดียวนี่เจอของแปลกไปสองอย่างแล้วได้นะ
อ่า
คือพูดง่ายว่าที่นี่คือเราไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อข้าวที่แบบสำเร็จรูปมา
อ๋อมาได้ครับเพราะว่าคนมาอยู่ที่นี่จะต้อง พึ่งพาตัวเองให้ได้นักที่สุด
อืมให้ตำเองทำเองเลยล่ะก็เรียกว่าช่วยช่วยเหลือกัน
อืม อันนี้อ่านี่คือเครื่องตำข้าวแบบคนโบราณเดี๋ยวนี้บนดอยก็ยังมีอยู่
อืม ยังพอมีเห็นได้บ้าง
เออพอพอจะมีอยู่
นี่เขาทำตามยังไงอะครับไอ้
อันนี้กะ นี่เขาจะเอาข้าวใส่ในนี้
อ๋อ อ่าอ่าเดี๋ยวไอ้ทำให้ดูนะสมมติใส่ข้าวลงไปตรงนี้
อันนี้อันนี้จะเป็นข้าวอ่า ครับ
ปั๊บ แล้วก็
แล้วก็ ตำตรงนี้
ตรงไหนไอ้
มานี่อ่ะ
มานี่แล้วก็เหยียบปั๊บ
อ่า
เออ
นี่
ดูดีแล้วเนี่ยเออขอลีลานิดนึงไอ้
โอ้เจ้าเครื่องนี้ออกกำลังได้อย่างดีเลย
มันดีเลยจริงเลยจอร์ดอ่ะสุดยอดเลยพระเจ้า
เออ เนี่ยเครื่องนี้ราคาสามพันบาท
จริงหรือเปล่าเจ้า
ใช่
มันเยี่ยมจริง
แถมข้าวอีกสองกระสอบ
โอ้โหเยี่ยมมากเลยจอร์ด
ในราคานี้คุณซื้อไม่ได้คุณโทรตอนนี้ได้เลย
เยี่ยมมากเลยจอร์ดอ่ะว้าย สุดยอดเลย
เออเนี่ย
ผมขอลองผมขอลองไอ้ผมขอลอง
เครื่องออกกำลังฝรั่งเลยเนี่ยมันไม่ต้องไปซื้อเครื่องออกกำลังเลยป่ะ
คือใครขึ้นไปตรงนี้ปุ๊บจะเป็นแบบนี้เลยไหมไอ้ เฮ้ยลองดูลองดูนะ
<laughs> ลองดู
มันอาจจะเป็นนะเออ โอ้โหพระเจ้า มันดีจริงเลยอ่ะ
เออ
ใครที่มาใช้เครื่องนี้อ่ะเรียกว่าดีมากเลยอ่ะนี่ราคาพิเศษใครโทรมาตอนนี้แถมฟรีทันทีอ่ะ โอ้โหเยี่ยมมากเลยโอ้โหไอ้ มันเป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะ
ใช่นี่แหละเห็นไหม
คือใครขึ้นปุ๊บต้องเป็นแบบนี้เลย
ต้องเป็นแบบนี้เลย
ต้องไปขายเครื่องออกกำลังกายเลยเออสุดยอดเลยพอได้ข้าวตรงนี้มาเนี่ยนะฮะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งอันที่นักท่องเที่ยวมาก็จะได้ลองทำแบบนี้ดู
อ่า
นะฮะคือจริงๆมันเหมือนบ้านนะผมว่าเนาะ
อ๋อเป็นบ้านเพราะว่าเราไม่ได้ทำแบบจำลองเนาะเราไม่เราไม่ได้ทำเป็นมิวเซียมไม่เป็นพิพิพิธภัณฑ์เราเป็นชีวิตจริงๆ
อืม อืม คือใช้จริง อืม
อยู่จะได้กินจะได้อยู่อย่างเงี้ยอ่า
อืมถ้าไม่ทำก็อดกินละ
อ่าเหมือนพระเจ้าตากอะทุบหม้อข้าวหม้อแกงก่อนออกรบถ้ารบไม่ชนะก็ไม่ได้กิน
ใช่ไหม โอ้ อืม นี
ที่นี่ถ้าไม่ตามก็ไม่ได้กิน
่ ถูกต้องถูกต้องฮะ
อ่า
และนี่คือเป็นบ้านที่พี่อยู่เองเลย
ครับเนี่ย
นี่คือห้องน้ำจริงๆฮะ ด้านบนนี่ก็ท้องฟ้าเลยนะอ่ะเปิดดูนิดนึง ว้า ไม่ธรรมดา
สุนะครับ เชื่อก๊อตนะครับ ดีแม็กแพลทินัมเป็นไงบ้างครับ อีซูซุยิ่งขับยิ่งประหยัดน้ำมัน นี่ไง ยิ่งใช้ ยิ่งรวย รวย
บรรทุกก็เยอะยิ่งวิ่งยิ่งกำไร
ยิ่งใช้
ยิ่งรวยรวย
ต่อดีไม่มีตก ยิ่งใช้ ยิ่งรวยรวยรวย ประหยัดจริง จริง อีซูซุดีแม็กซ์แพลทินัมยิ่งใช้ ยิ่งรวย
แกงจืดต้องใส่ผักใส่หมูแบ เอ๊ะทำไมแกงจืดของคุณแม่ไม่เห็นจืดเลยอ่ะ
อ๋อ แม่ใช้ก้อนนี้ลูกเนี่ยหัวใจของน้ำซุปเลย
ด้วยส่วนผสมของเนื้อหมูมากกว่าผงปรุงรสสองเท่าในขนอซุปหมูก้อน
อืม
อือหือ
น้ำซุปหวานใช่ไหม
งั้นอันเนี้ยเรียกแกงจืดจืดส่วนของแม่เรียกแกงอร่อย
เปลี่ยนแกงจืดเป็นแกงอร่อยต้องขนอก้อน
คราบแห้งกรังแบบเนี้ยต้อง Riz Excel Oxymax
ออกไหมลูก ออกสิแม่
Riz Excel ซักหนึ่งครั้งสะอาดชัวร์
อ้ำชอบทำผมบ่อยมากจนผมอ้ำน่ะแห้งเสีย อ้ำเลือกซันซิลสูตรฟื้นบำรุงผมแห้งเสียที่มี Olive Serum ฟื้นบำรุงผมแห้งเสียเส้นต่อเส้นให้ผมนุ่มสวยสุขภาพผมดูดีขึ้นอ้ำใช้แล้วผมดูดีขึ้น เหมือนผู้หญิงอีก เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่เห็นด้วยอย่างยิ่งว่าสามารถฟื้นบำรุงผมแห้งเสียได้ใน สิบ วัน ซันซิลสูตรฟื้นบำรุงผมแห้งเสีย
ทุกๆวันที่อาบด้วยลักซ์ครีมอาบน้ำ ยิ่งทำให้ผิวคุณรู้สึกนุ่มขึ้น นุ่มขึ้น และนุ่มขึ้น เพื่อผิวที่เนียนนุ่มขึ้นทุกครั้งที่อาบน้ำ Lux
Think Hughes Mercedes. Think Amon Rachada.
สนับสนุนโดยเสน่ห์ไทยแท้แม่พลอย ยูโรคัสตาร์ดเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
โอ้พี่โดดครับ นี่เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อดิพี่
เดี๋ยวไปดูบ้านพี่
มาดูว่าพี่
อ่าว่าพี่อยู่ยังไง
อ่ะจริงเปล่า โอเคได้เลยฮะอ๋อนี่ไงฮะ
อ่า
เฮือนโยน
ครับ
นะครับโยนเฮาส์ นี่ไงสำเนียงสุดยอดเลยทีเดียวและนี่คือเป็นบ้านที่พี่อยู่เองเลย
ครับแม่น
ใช่ไหมฮะปกตินอนไหนครับพี่โดด
ครับ อยู่ในห้องนี่ครับนี่
อยู่ในห้องนี้โอเคอ่ะเปิดดูนิดนึง
อ่า
ว้า ไม่ธรรมดา ดูสิ แอบกิ๊กกี่ มีคิตตี้ด้วย อย่าบอกว่าของพี่เองนะ
ของแฟน
อ๋อ ตกใจ ก็นึกว่าพี่โดดจะแอบมีคิคุอโนเนะกับเขาด้วย
เออ
ความแตกต่างของบ้านแบบสไตล์โยนแบบนี้มันมันมีอะไรเป็นพิเศษกว่าที่อย่างอื่นไหมพี่กว่าเผ่าอื่นยังไงอะครับ
มันก็จะมีรายละเอียดที่มันแตกต่างกันอย่างอย่างง่ายๆเดี๋ยว
ครับ
ย้อนมานิดนึง
อ่า
อันนี้คืออันนี้ส่วนที่มันเป็น นอกชายคาเป็นของว่าชานจานนะ
ชาน จาน
อ่าทางเหนือเรียกจาน
อ๋อ
อ่าอันนี้มันจะมีประโยชน์คนสมัยก่อนนี่ก็จะเอาเมล็ดพันธุ์ต่างๆมาตาก
ครับ
แห้งอ่า
อืม
ข้าวก่อนที่จะตำเนี่ยเอามาตากก่อน
อืม
ตากเพื่อให้มันเมล็ดมันตำแล้วมันแตกง่าย นั่นคือมันมีประโยชน์นี่อย่างคนสมัยก่อนถึงทำ
อืม อืม ใช่ไหม
อ่าแต่สมัยเดินนี่มันมีละเพราะว่ามันหายไปละเราไปทำแบบตะวันตกหมดเลย
อืม อ๋อ
อ่าอันนี้ประโยชน์มันมีอันนี้เป็นห้องว่าเติน
เติน
เตินนี่ก็คือที่นั่งเวลาแขกบ้านแขกเมืองแขกมาแอวหานะ
ฮะ
อ่าก็เป็นที่นั่ง
และนี่คืออะไรอะคะพี่โดด
อ๋ออันนี้ เป็นเพื่อนพ้องว่ากะลกสมัยก่อนอ่ากะลกก็คือ
กะลก
ไว้สำหรับเคาะเรียกกันเออวันนี้ก็ยังมีการทำงานกี่โมงบ่ายโมงจะเริ่มทำงานก่อน
อ่า อ่ะ
อ่า
อ่านี่คือเรื่องทำงาน
อ่าหรือว่าเริ่มกินข้าวอะไรเงี้ยหรือว่ามีเหตุฉุกเฉินให้มาช่วยหน่อยอะไร
เออมันมีสัญ เหรอฮะ
อ่า
มันมีสัญญาณบอกกันไหมพี่ว่า
เหมือนโทรศัพท์นี่แหละ
ว่าจังหวะนี้หมายถึงอะไรจังหวะนี้หมายถึงอะไรมีไหมมีไหมมีไหม
ก็มีนะ
อ่าสมมุติ
จะจะสั่งกาแฟ
อ่ากาแฟกาแฟ
อ่ากาแฟหนึ่งที่นะ
กาแฟ
ชาฮะ
อ่าถ้าเกิดเป็นชา
ถ้าข้าว
ข้าวข้าว พิซซ่าพิซซ่าพิซซ่า
<laughs> พิซซ่า
มีไหมมีไหมมีไหม
พิซซ่าเหรอ
พิซซ่า
เอาไงดีวะ
<laughs> โอเคมาขยับมาต่อฝั่งนี้ฮะ โอ้โห มีมุมส่วนตัว
<laughs>
มุมนี้เป็นยังไงจ๊ะพี่โดด
ก็ไว้นั่งคิดงานบ้าง
ครับ
พบปะเพื่อนฝูงมาแอวหาเอกอ่ะ
อืม อ๋อก็มานั่งคุยกันตรงนี้ได้
อ่านั่งกินน้ำเมี่ยงน้ำชากันที่นี่นั่งอู้กัน
อันนั้นนะมีด้วยนะมีด้วยนะ
ครับ
โอ้แล้วฝั่งนี้วิวดีมากเลยนะพี่โดดนะ
ครับอันนี้จะเป็นต้งนานะวิวต้งนาครับ
ตรงนี้นี่คือเป็นบ้านสไตล์โยน
ครับโยน
ซึ่งบ้านโยนจริงๆก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน
เป็นแบบนี้ฮะ
อ๋อ
อันนี้เป็นหอว่าจอกส่วนเนี้ยที่เขาเข้ามาเดี๋ยวนี้จอก
จ๊อก
จอกคือส่วนหลังของบ้าน
อ๋อจ๊อก
อ่าจอกกับโรงครัวเนี่ยอยู่ด้วยกัน
อื มอยู่ด้วยกัน
อ่า
แล้วอย่างเวลาสมมติว่าปวดหนักปวดเบาเงี้ยพี่ก็ไปปล่อยกันที่ไหนยังไงอะฮะ
อ๋อมีห้องน้ำกัน
เฮ้ย
มีห้องน้ำมาเรียบร้อย
จริงเหรอ
อ่า
ไหนอะพี่ห้องน้ำ
อยู่ข้างล่างเดี๋ยวมาดูน้ำก่อนเนาะ
ได้ได้ครับ
ใช้ระบบน้ำที่นี่ใช้ระบบน้ำสองระบบ
ฮะ ครับ
หนึ่งคือระบบน้ำที่มาจากน้ำตก
น้ำตก
อ่าไหลมาแล้วมาจากน้ำตก
จ้ะ
และแหมอันหนึ่ง
ฮะ
มาจากที่ไอ้ปลูกป่าที่เล่าให้ฟัง
จับ
ว่าเขาปลูกป่าแล้วเขาได้น้ำเนี่ยอ่านี่คือน้ำในส่วนนี้
อ่าฮะ อยู่ในนี้หมดเลย
นี่คือการพึ่งพาตัวเอง
ครับผม
ครับ
อืมอ่ะตอนนี้เรามาดูน้ำกันครับ
อ่า
ว่ามันมาจะมาอ้าว
<laughs>
มีน้ำไหลออกมาด้วยอ่ะ
อ่า
เท่มากๆว้า แจ่มเลยพี่โอ้ยน้ำเย็นน้ำเย็นด้วยนะ
อันนี้ไหลมาจากธรรมชาตินะไม่ได้ใช้ปั๊มใส่มา
ไหลมาเองเหรอฮะแล้วนี่พี่ทำอะไรตรงนี้
ครับ อ๋อจะปิดมันที่ปิดที่เปิด
อ๋อเป็นที่ปิด
อ่า
โอ้สุดยอดเลยไปเอาความคิดอะไรพวกนี้มาจากไหนอะพี่ก็คือจากงานที่เราเคยทำมาก่อน
ครับ
แล้วก็มาดัดแปลงใช้
จาก จินตนาการ
อืม
คนบ้า
<laughs>
อัจฉริยะกับคนบ้าใกล้เคียงกันเขาว่า
ใช่ไหมมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ นะเออ
อ่ะมาดูห้องน้ำ
ห้องน้ำ โอ้โห สไตล์ open air ครับ คือแบบว่าในที่โล่งแจ้งเลย
อ่า
นี่คือห้องน้ำจริงๆฮะ ด้านบนนี่ก็ท้องฟ้าเลยนะ ตรงนี้ก็ป่า ตรงนี้ห้องน้ำ
ครับ
อาบยังไงพี่เนี่ยผมเห็นมีฝักบัวน้ำต้องออกมาจากฝักบัวใช่ไหมผมรู้
อ๋อนี่มันมี เวลาอาบอาบน้ำธรรมชาติ
มีอีก
น้ำตก
ไหนอ่ะ ไหนอะพี่
นี่นี่ไหลมาจากทางนี้น้ำเพชร
โอ้ย โอ้ โอ้โอ้โอ้เฮ้ยออกมาจากด้านบนเลยนะ
อ่า
อุ้ยสุดยอดเลยพี่
พื้นห้องน้ำเนี่ยจะสังเกตเห็นทุกอย่างว่าจะเป็นอย่างนี้คืออันนี้มันจะเป็นทราย
อืม ครับ
นะครับอันนี้จะเป็นทราย
อืม
ครับ
คือเป็นทรายเดิมๆของมันเลยหรือเปล่าฮะ
เปล่าครับเอามาใส่
เอามาใส่แต่ก็เป็นธรรมชาติ
เครื่องให้มันกรองฮะต้องให้มันกรองก่อนใต้ล่างมันจะมี
อืม
ถ่าน
อ่าฮะ
ผงถ่านเสร็จแล้วก็กรวดแล้วก็ทราย
อ๋อ เหมือนเราเรียนตอนสมัยเรียนมัธยมเครื่องกรองน้ำแบบธรรมชาติ
ครับ อ่าครับ
เราก็มาปรับใช้กับตรงนี้ได้เลย
อ่า
ใช่ไหมจ๊ะ
เพราะว่าเราต้องดูแลสิ่งแวดล้อมตัวไง
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าปล่อยน้ำเสียออกไปอ่ะ
อ๋อคือน้ำที่บางทีแบบว่าเราใช้พวก
สบู่อ่า
สบู่ยาสระผมอะไรต่างๆ
ใช่ใช่ใช่เคมี
ใช้ตรงนี้มันก็จะกรองให้แล้วก็ลงสู่ธรรมชาติต่อไป
ครับ
แบบที่ไม่มีสารเคมีปนเปื้อนอยู่แต่อย่างใด
มันมีเลยมันมีที่นี่จะมามีว่าน้ำเสียไหลลงสู่แม่น้ำเนี่ยจะมามีเราจะต้อง
อ๋อ
มีกระบวนการจัดการกับมันเรียบร้อยเหมือนขยะ ที่นี่มีไฟฟ้าให้ด้วยนะไม่ใช่ว่าดูแล้วเหมือนไม่มีไฟฟ้านะเจอยัง
มีอ่ะพี่
<laughs> เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่โดดอย่าเพิ่งบอกเดี๋ยวผมขอหาผมขอหา
เราผมยังสงสัยว่าไฟมันไฟมันจะออกทางไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อนพี่นะ ไฟนะ
ผมยอมพี่ ผมไม่เห็นจริงๆอ่ะไหนอะไฟอะพี่มีหรอ
นี่มาดูนี่
อ้าว
มันซ่อนอยู่
มันซ่อนอยู่ฮะ
อ่า อันนี้คือสวิตช์ไฟ นี่
โอ้ เปิดใช้ได้จริงๆโอ้มีไฟฟ้าด้วยอ่ะ
<laughs> ใช้ได้ดินี่ไฟฟ้า
มีฝรั่งเคยงงไหมพี่
<laughs> มีอยู่ครั้งหนึ่งฝรั่งมาอยู่ได้เจ็ดวัน
ฮะ
ถามมันตอนมันออกอะเนาะ
อ้าว
เช็คเอาออกไปก็ถามว่าบ้านเป็นยังไงใช้ได้ดีไหม
อ่า
ไฟฟ้ามีปัญหาไหมอ้าวมีไฟฟ้าด้วยเหรอ <laughs> เอออยู่มาแล้วเจ็ดวันยังไม่ได้ใช้ไฟเลยหาไม่เจอ
เขาก็สงสัยเหมือนกัน <laughs> เออก็คือเรียกว่าเราแอบซ่อนไว้นี่จนแบบฝรั่งก็ยังงงเลยว่าอยู่ไหน
คืออยากจะซื้อหันว่า เทคโนโลยีไม่ใช่เป็นสิ่งที่นำหน้าเสมอไป
อืม
เทคโนโลยีตามหลังธรรมชาติ
ก็มีเหมือนกันเออ
สวยงาม เอาธรรมชาตินำหน้าอ่ะ
เห็นไหมสุดยอดคุณผู้ชม เรียกว่า อย่างที่บอกไปฮะ ความบ้ากับอัจฉริยะ มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่นิดเดียวเอง
อันนี้เขาจะเดินป่าผ่านป่าธรรมชาติ อันนี้จะหันว่าต้นไม้มันจะมีหลายอย่างขึ้นอยู่ด้วยกันอันนี้ก็ใช้ประโยชน์ได้
อันนี้ทำอะไรจ๊ะ
อันนี้คือใบตองตึงที่เอาไปมุงหลังคา
อีซูซุนะครับ เชื่อก๊อตนะครับ ดีแม็กซ์แพลทินัมเป็นไงบ้างครับ
ช่วงล่างแกร่งเกาะถนนทรงตัวดี ยิ่งวิ่งยิ่งได้เงิน
มั่นใจ ยิ่งใช้
ยิ่งรวย
รวยอ่ะ
ดีแม็กใช้ได้นานทนยิ่งใช้ยิ่งคุ้ม
ยิ่งใช้
ยิ่งรวย รวย
ศูนย์บริการเยอะ สะดวกยิ่งขับ ยิ่งอุ่นใจ ยิ่งใช้ ยิ่งรวย ประหยัดจริงทนจริง
คุ้มจริง
อีซูซุดีแม็กซ์แพลทินัมยิ่งใช้ ยิ่งรวยนะครับ
จะดัดแปลงใส่สีแค่ไหน พลอยก็ไม่กลัว เพราะพลอยใช้ Clear Dry and Damage Repair ใหม่ ที่ช่วยขจัดรังแคและฟื้นบำรุงผมแห้งเสีย วันนี้ให้ผมนุ่มสวยไม่มีรังแคได้ในราคาพิเศษก่อน สามสิบ มิถุนายนนี้
โอ๊ยการทำครัวมันน่าเบื่อจริง
นางฟ้าสตาร์เวลมาแล้วค่ะ เครื่องครัวสตาร์เวลช่วยคุณได้สตาร์เวลผลิตภัณฑ์หรูคู่ครัวคุณที่ confirm สตาร์เวล
เมื่อก่อนจะทำกับข้าวที ต้องคอยลุ้นค่ะ ว่าจะเค็มไป หวานไป หรือว่ารสจะกลมกล่อมไหม แต่ตอนนี้ไม่ต้องลุ้นแล้วค่ะ เพราะ
ใหม่คนออร่อยชัวร์ผงปรุงครบรสอาหารอร่อยลงตัวไม่ขาดไม่เกิน
ลองคนออร่อยชัวร์สิคะ
ความลับผมสวยทุกวันน่ะเหรอ ครีมบำรุงผมที่เพิ่มพลังบำรุงของทรีทเมนต์เข้มข้นขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใหม่ Sunsilk Daily Treatment Conditioner ด้วยเนื้อครีมเข้มข้นช่วยบำรุงผมได้อย่างล้ำลึก เสน่ห์ผมสวยที่ดึงดูดได้ทุกสายตา พบประสบการณ์ใหม่เพื่อผมนุ่มสวยสุขภาพดีได้ทุกวัน ด้วยพลังบำรุงของทรีทเมนต์เข้มข้นขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใหม่ Sunsilk Daily Treatment Conditioner
Think used Mercedes. Think Amon Rachada.
โอ้โห พี่โดดครับ เรียกได้ว่าตรงนี้นี่แบบมีครบเลยนะพี่ตั้งแต่ที่เราเดินมานี่นะฮะในสวนของพี่โดดนี่มี ครบทุกอย่างเลยมะ ปลูกไว้ครบเลยไหมพี่
ก็มี น่าจะเกือบทุกอย่างอะเนาะ
จริงเหรอพี่
ครับ
เนี่ยเห็นมีกล้วยมีอะไรอย่างงี้ด้วยนะ
ใช่อันนี้ก็อยู่กับป่าเลยนะนี่เห็นตะไคร้ไหม
ครับ
อ่าคือปลูกไม่ได้ว่าเออนี่จะต้องเป็นตะไคร้อย่างเดียวนะอันนี้กล้วยอยู่กับตะไคร้
นะฮะ
อ่านี่นี่มาเห็นนี่ เห็นมะละกอไหมนี่
เนี่ยมะละกอ
อ่า
มะละกออยู่กับกล้วย
อ่าเนี่ยอยู่ด้วยกันอ่ามะพร้าวอะไรคือให้ผสมผสาน
เป็นไงล่ะ ฮะ
เราไม่ใช่ว่าจัดไอ้นี่จะต้องเป็นแบบนี้จับต้นไม้มาเข้าแถวอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อคือไม่ต้องจัดเป็นสวนว่าตรงนี้ต้องปลูกนี่ปลูกนั่น
ไม่ฮะ
คือเขาอยู่ตามธรรมชาติของเขาแล้วแหละ
อ่า อันนี้เขาจะเดินป่าผ่านป่าธรรมชาติอันนี้จะหันว่าต้นไม้มันจะมีหลายอย่างขึ้นอยู่ด้วยกันอันนี้ก็ใช้ประโยชน์ได้
อันนี้ทำอะไรจ๊ะ
อันนี้คือใบตองตึงที่เอาไปมุงหลังคา
อ๋อเหรอ
อ่า
อ๋อที่มุงหลังคาที่เราเมื่อกี้เรานั่งกันอยู่เนี่ยนะ
เออบ้านที่เขานอนแต่ละหลังนะที่มาเขานอนกันก็หลังหนึ่งอี้ก็เป็นไหม
อ๋อใบตองตึง
ตองตึง อ่าเนี่ยตองตึง
เขาจะแข็งแรงไหมฮะเขาจะอยู่ได้นานไหม
แปดปี
อ๋อ
อ่าอยู่ได้สุดท้ายประมาณแปดปี
แปดปีโอ้ยอยู่กันลืมเลยนะ
ครับ น่ากะใช้ประโยชน์ได้จัดดีเย็นเลย
แปดปี ยอด อ่า
สับปะรดป่า
กินได้ไหมฮะ
ได้กะ นี่ก็ของกินได้กะ
รส รสมันเป็นยังไงจ๊ะ
นี่อ่ะ
ไม่อะดูจากเม็ดแล้วเนี่ยน่ากลัวฮะ
นี่
ไอ้นำทีม
อ่ะ
ปราบ
หวาน
จริงเหรอ
อืม กินพอ
ข้างในก็กินได้ฮะ
นี่แหละกินข้างในนี่น่ะ
มั่นใจนะอ้ายว่าหวานนะ
หวาน
ผมมาโดนหลอกมาเยอะแล้วเนี่ย ไปหวานหวานเนี่ยเปรี้ยวนักแหละ อืม เฮ้ยกินได้กินได้ได้
กลมกล่อมกลมกล่อม
กลมกล่อมเฮ้ย
อืม
กรุบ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 อะอ้าย
อืม
อืมเฮ้ยจริงๆฮะเสาวรสป่าครับ ดูข้างในมาสิเห็นไหม อืม เฮ้ยนี่หากินได้หมดเลยนะ สุดยอดเลย ไปครับเราไปกันต่อดีกว่าไอ้จ๋า วันนี้นะฮะเราก็มีสาระดีๆมาฝากอีกเช่นเคยครับผมเกี่ยวกับธนาคารออมสินถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับในช่วงคิดดีๆ
ช่วงคิดดีๆ สนับสนุนโดยธนาคารออมสิน
สวัสดีค่ะ แนนค่ะ ถ้าจะให้พูดถึงเรื่องการออมเงินนะคะ นักเรียนโรงเรียนแห่งนี้รับรองว่าไม่แพ้โรงเรียนอื่นอย่างแน่นอนเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้แนนจะพาไปดูนักเรียนคนหนึ่งที่มีประวัติการฝากเงินถึงขั้นดีเด่นของโรงเรียนวัดนวลนรดิศเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะกำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
กำลังฝากเงินอยู่ครับ
แหมดีจังเลยค่ะ และนี่แหละค่ะ นักเรียนที่ได้รับรางวัลฝากออมดีเด่นของโรงเรียนวัดนวลนรดิตค่ะ ตอนนี้มียอดเงินทั้งหมดเท่าไหร่ล่ะคะ
สองหมื่นกว่าบาทครับ
โอ้โหเงินสองหมื่นกว่าบาทไม่ใช่ว่าน้อยเลยนะคะ เก็บเงินตั้งแต่ตอนไหนล่ะคะ
ผมก็เริ่มเก็บมาตั้งแต่ตอนม หนึ่งนะครับ ผมเก็บเงินฝากมาทุกวันทุกวันทุกวัน ผมก็ไม่คิดหรอกครับว่าผมจะมีเงินเก็บมากถึงสองหมื่นกว่าบาทเพลินตอนช่วงนั้นผมอยากได้คอมพิวเตอร์อยู่พอดีครับ ผมเลยตั้งใจเก็บเงินมันมาครับ และตอนนี้ผมมีเงินมากพอที่จะซื้อมันได้แล้วครับ
และมีวิธีในการเก็บเงินอย่างไรบ้างคะ
ผมก็ได้เงินมาโรงเรียนวันละห้าสิบบาทครับ ส่วนหนึ่งผมเอาไปเป็นค่าอาหารครับ ส่วนที่เหลือผมก็นำฝากธนาคารโรงเรียนไว้หมดเลยครับ
อ้าวแล้วนักเรียนที่จะได้รับรางวัลฝากออมดีเด่นของโรงเรียนจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างคะ
นักเรียนที่จะได้รับรางวัลนี้นะครับ ต้องมีความขยันในการที่จะหมั่นออมเข้าไปครับ หรือไม่นักเรียนที่มีประวัติการฝากทุกวันนะครับ โดยไม่มีการถอนเลยครับ ถึงจะได้รับรางวัลนี้ครับ
ค่ะ และต้องขอขอบคุณโรงเรียนวัดนวลนรดิตและธนาคารออมสินที่ได้มอบสิ่งดีๆให้กับพวกเรา ขอบคุณค่ะ
แหม่คุณผู้ชมครับ ความรักบ้านเกิดเนี่ยนะครับ ไม่ได้เกิดได้แต่เฉพาะคนที่อยู่ในพื้นที่หรือถิ่นของตัวเองเท่านั้นนะครับ แต่บางทีแล้วเนี่ยนะฮะชาวต่างชาติ หรือว่าคนที่อยู่ประเทศอื่น ก็มีความรักในบ้านเกิดที่ต่างถิ่นของตัวเองเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยนะฮะเราอยู่ในบ้านของตัวเองแล้วก็ควรจะรักบ้านเกิดของตัวเองให้มาก ๆ เอาไว้ด้วยนะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้นะฮะจากไอ้สันโดษของเราครับ และสำหรับวันนี้ครับพุทธภาษิตดีๆ มีมาฝากกันอีกแล้วครับ สัปดาห์นี้มีอยู่ว่า ธรรมะปิติสุขขังเสติ ผู้อิ่มใจในธรรมย่อมอยู่เป็นสุขครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณรถกระบะอีซูซุดีแม็กแพลตินัมด้วยนะครับ และกลับมาพบกันใหม่ครับกับรายการรักบ้านเกิดนะครับ ทางททบห้าแห่งนี้ครับ วันนี้ทอมต้องลาไปก่อน สวัสดีจ้า ร้อนเหรอพี่ โอ้โหพระเจ้า นี่ลงจริงๆเลยเนี่ย
มาอยู่กับผีบ้าบ่
แน่นอนฮะ ระหว่างเติมน้ำมันถ้าเกิดขายมะม่วงได้ เราก็จะขายครับ ซื้อมะม่วงไหมครับ โลละสิบห้าบาทเองนะ
โลสิบบาทเนาะ
อันนี้สิบห้าจ้ะอันนี้สิบบาท
เนี่ยอันนี้แหละสิบบาท
สิบห้า
เอาสิบบาท
สิบห้า